Arbeit erledigt. Ich ernte noch ein bisschen paar Stück Gurken. Oh my Gott, das ist Deutsche Gurken. โอ้ หลายหลาย กำลังจุ่มจีดอก โอ้ย ตาย เอาไปบ่หลายดอก เก็บไปเมื่อวานนี่ ไปให้นักบาน 3 กิโล เออ เอาไปให้เพื่อนบ้าน 3 กิโล <laughs> ใหญ่ทันเติบอยู่ มึงเนี่ยมันกินบ่ทัน มันสิแก่ บักนี่ บักแตงกวาไทยเฮา ก็เป็นผลสำเร็จอยู่จ้า บักอื้อ บักแตง บักพริกอีฉันกะ เป็นจังว่านี่ล่ะ เห็นงะ โอ้โห ก็มาดกแท้ เก็บไปหมู่บ้านก็บักหลายหนึ่ง โอ้ย หน่วยเป็นซ้อนๆเลย อยู่บ้านก็ยังมีอยู่ บ่เอา เก็บไป ไปฝากอันนั้น หามีเพื่อนฝูงเพิ่นมาเยี่ยม พอได้ตอนได้หยังเพิ่นไปนำแน่ อีฉันบ่ขี้ถี่เด้อค่ะเด้อ อยากได้ก็มาหาเอาเองเด้อจ้าเด้อ อุ้ย ดกแฮง ที่ว่าจำได้บ่ ที่ว่าสามบักแตง มื้อ บักแตงมันออก เห็นบ่ อีก 2 เดือน มันออก ข่อยสามไว้บางเทื่อ นี่ ขึ้น บักแตงชุดนี้หมด บักแตงข้างแถวนี้หมด ตัวนี้กำลังออก ตัวนี้ปลูกรุ่นข้างนั่น กำลังจูมจี กำลังขึ้น มึงติล่ะ บักพริกนางดกแฮง หนูออนซอนแต่บักแตงหนูติแล้วมันสิได้กิน เนี่ยขึ้นหมดทุกขุมทุกเหงาเลย โอ้ บาดนี้ พอบักพริกแถวนี้มันเป็นบักพริกสีฟ้า บักพริกโรมาเนียเนาะ หน่วยใหญ่ มันบ่แม่นบักพริกไทย ทางพู้นบักพริกไทย พริกเผ็ด สีฟ้าตัวนี้ก็เผ็ดอยู่เด้อจ้าเด้อ มาจากโรมาเนีย ปูนขึ้น ปูน